ละครสั้นเรื่อง เมื่อแค่ขายของแพงลูกค้าถึงต้องหนีออกจากร้าน อยากดูแล้วไปชมกันเลย อ๋อ เช้าแล้ว ว่าแต่โมเดลตื่นยัง ตื่นแล้วเหรอ ไม่รู้ทำอะไรอยู่ข้างบน อาบน้ำก่อน วันนี้น้ำ อุ่นๆเย็นๆอะไรก็ไม่รู้ เอาไปเถอะ โมเดลมา มาอาบน้ำแล้วช่วยแม่ขายของเลยนะ ค่ะ เราร้านเราเปลี่ยน สิ่งของไปมากเลย รอลูกค้ามาซื้อของดีกว่า ปกติเราตื่นตีห้าเนี่ย โอ้ยไปดีกว่า อืม เฮ้ยน้ำนี่มันอุ่นๆจังเลยอ่ะเย็นด้วย เป็นน้ำธรรมดาเลยว้าย ไปแล้วเช็คหุ่นก่อน ทำไมเราต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าห้องแม่ด้วยเนี่ย ชุดนี้ดีกว่าที่เราชอบ แม่ มาแล้ว แล้วหนูขอไปเอาโต๊ะก่อนนะจ้ะ โอเคแม่ได้โต๊ะแล้วนั่งรอดีกว่า โต๊ะมาแล้วเหรอ โอ้ยของสดทั้งนั้นเลย <coughs> เราเหลือแค่รอลูกค้ามาดีกว่า ค่ะ อ้ายฉันมาซื้อน้ำปลาที่ร้านนี้ดีกว่าไม่ได้มานานแล้ว ร้านนี้เปิดไหม สวัสดีจ้าเจ๊ อ้าวสวัสดี ขอซื้อน้ำปลาหน่อยสิขวดเล็กๆนะไม่เอาขวดใหญ่กับขวดกลาง กี่บาทกี่บาทเหรอ ยี่สิบเอ็ดบาท โอ้ยแพง ที่อื่นต้องยี่สิบอันนี้ต้องยี่สิบเอ็ดบาท ก็ร้านฉันขายของไม่เท่านี้ฉันไม่รู้ เพราะว่าฉันตั้งราคาไม่ได้ ขายของเหมือนร้านคนอื่นซะหน่อยนี่ นี่ของมันขึ้น นี่เธอตั้งราคาเองหรือของ หรือเธอทำให้ราคาขึ้นฮะ โหยที่อื่นต้องยี่สิบอันนี้ต้องยี่สิบเอ็ดบาท โหเจ๊หาเงินแค่บาทเดียวไม่ได้เหรอ ไม่ได้ แพง ไปดีกว่า เฮ้ย น้ำปลาอะไรแพงขนาดนั้น ซื้อหรอก ไปแล้ว โอ้ย ซื้อน้ำปลาร้านนี้ดีกว่า เอ้ย ไม่ใช่สิ ไม่ซื้อ ซื้อหมู ไปให้เพื่อน อ้าวค่ะ ซื้อหน่อย ซื้อของหน่อย จะซื้ออะไรดีจ๊ะ ฉันเอาเอิมเป็น หมู เอ้ย เป็นผัก ผักดีกว่า เฮ้ย เรื่องเยอะ โอ้ยสรุปจะเอาอะไรลุง เอาผัก ผักหนึ่งกิโล กิโลหนึ่งเท่าไหร่ สามสิบห้า โอ้ สามสิบห้า ตายแล้ว อย่างนี้ฉันไม่ซื้อนะ ที่อื่นน่ะ เขาขายต้อง หนึ่งกิโลสามสิบบาท อันนี้ต้องยี่สิบห้า ต้องสามสิบห้า โอ้ย ตายแล้ว ไม่ซื้อดีกว่า โอ้ย ก็ของฉันไม่เหมือนร้านอื่นปะ ไม่เกี่ยวกันอะ ฉันกลับแล้ว โอ้โห อืม ไม่ซื้อดีกว่า โอ้ย อืม รับรอง โดนร้านโดนเจ๊งแน่นอนแน่ ขายแบบเนี้ย อืม ไม่รู้ อ๋อซื้อของร้านนี้ดีกว่า สวัสดีจ้า ขอซื้อไข่หนึ่งแผงจ้า แผงละเท่าไหร่หรอ แผงมัน เอ้าไม่มีไซส์ให้เลือกหรอ มีจ้ะ แต่อันนี้แค่โชว์ แผงใหญ่ร้อยยี่สิบ แผงเล็กร้อยสิบ แล้ว เอ้ย แผ่นกลางร้อยสิบ แผ่นแผงเล็กเก้าสิบ หูยแพง แพงยังไงจ๊ะ แผงใหญ่อะที่อื่นนะเขาขายร้อยสิบห้านะ เอ้ยร้อยสิบแปด อันนี้ต้องร้อยยี่สิบ แล้วแผงกลางอะเธอบอกว่าร้อยสิบ ที่อื่นเขาขายร้อยสี่บาทเลย โหหนึ่งร้อยสี่บาท เธอขายแพงมาก แล้วไซส์เล็กนะเขาขายแปดสิบ โหย แพงร้านนี้แพงจังเลย ก็ของฉันขายไม่เท่ากับร้านอื่น ฉันไม่รู้อ่ะ มันไม่เกี่ยว ฉันกลับก่อน ฉันไม่ซื้อหรอกนะ อ๋อ ไปดีกว่า ร้านอะไรก็ไม่รู้ ของแพงๆโว้ย ร้านอื่นน่ะของถูกตายขึ้นราคาแล้วโอ้ ไม่ได้เรื่อง โอ้ย กินกาแฟอร่อย ซื้อของก่อน โอ้ไม่ ซื้อของร้านนู้นดีกว่า วิ่งวิ่งวิ่ง อ้าว โอ้ย วิ่งกันนานแล้ว ซื้อของหน่อย ซื้ออะไรดี ซื้อ เอิ่ม น้ำปลาขวดใหญ่ กี่บาทจ๊ะ ห้าสิบหกบาท เอ้ย หกสิบสองบาท ฮะ หกสิบสองบาท แต่ทำไมที่อื่นขายหกสิบล่ะ หูยแพง ขวดกลางเท่าไหร่ ขวดกลางสี่สิบแปด ตาย ที่อื่นเขาขายสี่สิบห้าจ้ะ แล้วขวดเล็กล่ะ ขวดเล็กยี่สิบเอ็ดบาท โอ้โห ที่อื่นต้องยี่สิบเลยนะเธอ เธอขายแพงแบบเนี้ย โห เธอหวังจะเอากำไรใช่ไหม ก็ฉันไม่รู้นี่ ฉันขายของไม่เท่ากับร้านอื่น เธอขายนาน เธอขายของนานแล้วนะ เธอยังไม่รู้อีกเหรอ เฮ้ย ฉันกลับดีกว่า แม่ค้าอะไรเนี่ย ของแพงแพงขึ้นราคาอยู่นั่นแหละ หืม ฉันไม่ซื้อหรอก ซื้อร้านอื่นยังถูกกว่านี้อีก มีอีกหลายร้านละ เฮ้ย อะไรเนี่ย คนแต่ละคน โห บอกแต่ของแพงๆ ก็เรามันไม่รู้นี่น่ะใช่ไหม ใช่ ถูกต้อง แค่ของแพงทำไมต้องหนีออกจากร้านพวกเราด้วยอ่ะ โอ้ ไม่ได้หวังเอากำไรหรอกนะ แค่เราไม่รู้ว่าคนอื่นเขาขายกี่บาท พวกเราก็เลยขายไปตามนี้ใช่ไหม ใช่ โอ้โห พวกเขาว่าจะเอาแต่ด่าอย่างเดียวใช่ไหม ใช่ วันนี้ขายไม่ดีเลย ไม่มีลูกค้ามา <laughs> โอ้ย เราเปิดหม้อหุงข้าวไว้ทำไมเนี่ย อืม โอ้ย ซื้อของให้แม่ดีกว่า เหนื่อยเหนื่อยวิ่งมาตั้งนาน อ้าว มาดี วันนี้ซื้อมาซื้อไส้กรอกหรือฮอทดอก ถุงละเท่าไหร่หรอ ไม่ ไส้กรอก ถุงละสามสิบห้าจ้ะ อืม แพงจังเลย ที่อื่นสามสิบบาทนะพี่ แต่ร้านพี่ขายสามสิบห้า พี่ไม่รู้ราคา ว่าร้านอื่นเขาขายกี่บาท พี่ก็เลยขายไปตามของพี่นี่แหละ อ๋อ แล้วทำไมพี่ขายของเยอะจัง ก็ลูกค้าสิหาว่าพี่ขายแต่ของแพงๆ อ๋อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูใช้ซื้อเอง อาจารย์ ซื้อไส้กรอกหน่อย สามสิบห้าบาท นี่จ้า โอ้ย ขอบคุณนะจ๊ะที่ช่วยซื้อ ครับ ขอไปก่อนนะครับ ครับ โอ้ย ได้ซื้อของอย่างหนึ่งละ ไปดีกว่า เฮ้ย ทำไมคนอื่นเขาถึงไม่ซื้อกันนะ แปลกใจ โอ้โห ดูดิ โอเคถึงบ้านแล้ว แม่ แม่ โอ้ยอย่างน้อยก็มีลูกค้าซื้อเนาะ ค่ะ อืม โอ้ย ก็จบกันไปแล้วนะกับละครสั้นเรื่องนี้ วันนี้พอแค่นี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย